สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปลูกมะริดกันค่ะ มะริดเป็นไม้เนื้อสวย แล้วผลก็ยังกินได้อีกด้วยจ้า อันนี้เราจะซื้อมาแบบเมล็ดที่งอกรากแล้วนะคะ นี่ จริงๆเขาหมกขุยมะพร้าวมาให้นะคะ เริ่มมีรากงอกแล้ว มาอยู่ในกล่องนี้ประมาณ 3 วันได้แล้วนะคะ พอดีวันนี้เพิ่งจะมีเวลาเอาลงมาปลูกนี่ ว่าจะลองแกะเปลือกเมล็ดเขาดูนะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาแข็งมากเลยเนี่ยค่ะ คิดว่าถ้าเราแกะแล้วน่าจะงอกเร็วขึ้น เพราะว่าเปลือกเขาแข็งเวลามันงอกแล้วตัวเขาจะดันออกมาช้าค่ะ เพราะว่าเปลือกแข็ง ถ้าเราช่วยแกะเปลือกหรือว่าตัดเปลือกเขาออกได้ก็น่าจะช่วยได้ส่วนหนึ่งจ้ะ นี่นะคะใช้มือแกะมันช้า เราใช้ตัวช่วยเลยดีกว่ากรรไกรค่ะ กรรไกรตัดจะเร็วกว่านะคะ เราจะตัดแค่ขอบขอบเมล็ดเขาออกนะคะ ขอบขอบถ้าโดนเนื้อขาวๆนิดนึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะมีเปลือกด้านในเขาจะเป็นสีขาวก่อนจะถึงตัวที่เป็นใบเขาอะค่ะ อันนี้ซื้อมาจากสวนเขานะคะ เม็ดละ 30 บาทนะคะ ที่เขาเพาะจนรากงอกแล้วอะค่ะ นี่นะคะ 30 บาทก็ไม่แพง เพราะว่าถ้าเราซื้อเป็นต้นนี่ก็ ถ้าต้นเล็กหน่อยก็ 200 300 ถ้าโตหน่อยก็ 700 1,000แล้วแต่ไซส์นะคะ ก็ถือว่าแพงอยู่อะค่ะ ซื้อเม็ดมาเพาะปลูกเอาดีกว่าเนาะ แล้วก็เผื่ออนาคตเข้ารอดนะคะ เราก็จะได้ไม้ทั้งที่เป็นเนื้อไม้สวยเอามาใช้ทำประโยชน์ได้เยอะแยะมากมาย ลายเขาสวยไม่แพ้ไม้พยุงนะคะ ที่สำคัญเขามีผลให้เราชิมด้วย ถ้าปลูกไปประมาณ 6-7 ปีนะคะ เขาก็จะเป็นลูกเป็นผลให้เรากินได้ เมล็ดก็มาขยายพันธุ์ต่อค่ะ ส่วนเนื้อไม้เขาจะเป็นลายสวยมากนะคะ คนส่วนใหญ่นิยมนำมาทำเป็นเครื่องดนตรีค่ะ พวกกีตาร์อะไรเงี้ยนะคะ ผสมดินปลูกก็จะเป็นหน้าดินสัก 50% ครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ถ้าใครมีดินที่ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ก็มาผสมได้ อาจจะเป็นปุ๋ยคอกผสมหรือว่าดินใบก้ามปูยิ่งดีค่ะ อันนี้เราไปขุดเอาหน้าดินนะคะ แซะเอาหน้าดินแถวใต้ต้นไม้แถวหน้าบ้านนะจ๊ะ ดินก็ยังจะแห้งอยู่ แล้วก็มีเศษใบไม้ติดมาด้วย เอาง่ายๆเป็นดินร่วนนั่นเองค่ะ ที่น้ำไม่ขังนะคะ เสร็จแล้วนี่เราก็กรอกดินใส่ขวดที่เราไม่ใช้แล้วนะจ๊ะ พอดีว่าไม่มีกระถางค่ะ ก็เลยเอามาเพาะใส่ขวดไว้ก่อน ประหยัดจ้ะ เหมือนเดิมนะคะ หาไม้มาเสียบนำร่องรากเขาลงไป อันนี้รากเขายาวแล้วนะคะ ก็จะต้องนำร่องเขาลึกๆหน่อย นี่รากยาวๆทั้งนั้นเลยเสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำนะคะ นี่ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำมาส่องดูหลังจากที่ลงปลูกได้2วันนะจ๊ะ นี่นะคะ มีต้นหนึ่งแตกออกมาแล้วจ้า เมล็ดเขามีแย้มแย้มแง้มแง้มออกมาแล้วนะจ๊ะ มี1เมล็ดนะคะที่แง้มออกมาแล้ว นอกนั้นก็ยังอยู่ดีปกติดี นี่นะคะ ทั้งหมด10เมล็ดนะคะ 10ต้น วางเขาไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ อยู่ในร่มไม้ค่ะ โดนแดดบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวอีก2วันค่อยมาดูกันใหม่เนาะ ดูต้นนี้ นี่โผล่มาแล้วต้นแรก นี่หลังจากลงเพาะ4วันจ้า ต้นแรกที่2วันเขาเริ่มงอกนะคะ นี่ถัดมาอีก2วันรวมเป็น4วันใบเขียวออกแล้ว แถมมีอีก1เมล็ดจ้า นี่ เมล็ดนี้ก็เริ่มงอกเริ่มแย้มออกมาแล้วนะจ๊ะนี่ พอดีเราตัดขอบข้างๆขอบเมล็ดเขาออกนะคะ ที่เหลือก็ยังรอต่อไป นี่นะคะเดี๋ยวอีก2วันจะแอบมาส่องดูเขาใหม่นะคะ เผื่อว่าจะมีงอกออกมาอีกจ้า อันนี้ถัดมาอีก2วันแล้วนะคะ นี่ต้นที่กำลังจะงอกนี่นะคะ ใบเขาแผ่ออกมาแล้วค่ะ นี่ที่งอกเต็มๆแล้วเห็นแค่2นะคะ ที่เหลือยังไม่งอกเลยจ้า นี่อันนี้ก็ขึ้นตรงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีใบไม่มีอะไรแตกออกมาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอต่อไป อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเกี่ยวกับที่เราตัดขอบเมล็ดเขาช่วยหรือเปล่า แต่ยังไงก็ถือว่าได้ผลดีจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ดูใหม่จ้า อย่าลืมติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย